กราบสวัสดีสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Raja Re:Rise นั่นเองนะครับผมเป็นเกมใหม่ที่ ภาพโคตรสวยนะครับผมแล้วก็เสียงเพลงโคตรเพราะแต่เพื่อนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงของผมนะครับเพราะว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เพื่อนๆสามารถไปฟังก็ได้โหลดเกมมาแล้วไปฟังคือเพลงดีจริงนะฮะรวมถึง gameplay ถือว่าใช้ได้เลยละกันนะครับผมก็น่าสนใจมากๆซึ่งผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆละกันนะครับผมสำหรับเกมใหม่นี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งอย่างแรกนะครับผมวิธีการโหลดเกมนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะฮะก็สามารถกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้เลยนะครับแล้วก็จะพาเข้าไปในเรื่องของ เอ็กซ์ เจ็ด Game แล้วก็สามารถ search ชื่อเกมได้เลย ซึ่งสำหรับสิทธิพิเศษสำหรับ เอ็กซ์ เจ็ด Game นะครับผมก็จะมีในเรื่องของตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดิการและก็รหัสของขวัญนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เราสามารถกดรับทีเดียวนะครับผมแค่นี้เราก็สามารถได้รับทุกโค้ดของเกมนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปหาในเว็บนะฮะอันนี้คือดีมากๆเราสามารถกดกรอกได้เลยอ่ะผมกรอกให้ดูเลยละกันนะครับนี่กดกรอกไปเลยครับ เห็นไหมครับได้รับของแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game คือเราไม่ต้องออกนอกเกมไปเลยจ้ะเราอยู่ในตัวเกมเราก็สามารถได้รับแล้วนั่นเองนะครับเออเดี๋ยวผมกรอกไปให้หมดเลยละกันนะครับดู นี่คือสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับอันนี้คือแจกหนักแจกจริงมากๆละกันนะครับผมก็อย่าลืมโหลดมานะซึ่งเกมนี้นะครับผมวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับผมซึ่งการเล่นเกมนี้นะครับผมเราสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมดนะฮะห้าตัวละครนะครับผมรวมกับตัวละครหลักของเราด้วยนะครับซึ่งเกมนี้ก็จะมีตัวละครหลักของเราด้วยนะฮะก็จะสามารถเลือกเพศได้ชายหญิงละกันนะครับผมอันนี้เป็นตัวละครหลักของเราและอีกสี่ตัวละครผมก็จะเป็นตัวละครภายในเกมนะผมที่เราสามารถสุ่มหาได้ละกันนะฮะซึ่งเกมนี้คือตัวละครหล่อสวยเยอะมากๆและตอนนี้ก็เป็นทีมหญิงล้วนแล้วเนี่ย <laughs> ผมเล่นแต่ตัวผู้หญิงนะครับผมดูดิโคตรเท่โคตรสวยโคตรน่ารักนะครับผมผมบอกเลย และนี่นะครับผมเราสามารถดูในการจัดทีมได้นะครับเห็นไหมเราสามารถปรับตำแหน่งได้ด้วยนะครับว่าตัวละครนี้อยู่ตรงไหนนะครับแต่เราต้องดูด้วยนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยเป็นตัวละครอาชีพอะไรนะฮะอย่างเช่นตัวละครของเราเนี่ยตัวนี้ซากุไรนะครับเป็นสายแท้งถ้าเราเอามายืนข้างหลังเนี่ยเห็นปะ ค่าพลังก็จะลดไปนั่นเองนะครับเราสามารถดูตรงขวาบนได้นะครับผมว่าตัวละครจะมีในเรื่องของอะไรบ้างจะมีในเรื่องของหน้าที่ยืนหน้ายืนกลางแล้วก็ยืนหลังนะครับ นี่แหละฮะเราต้องมาจัดทีมดีๆแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครไหนเหมาะกับยืนตรงไหนนะฮะเอออันนี้น่าจะเข้าใจไม่ยากอยู่แล้วแหละนะครับผม รวมถึงอย่างที่สองนะผมเกมนี้ไม่ได้มีแค่จัดทีมอย่างเดียวจะมีในเรื่องของอาวุธแปรธาตุด้วยซึ่งอาวุธแปรธาตุตรงนี้นะครับผม มันก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยและแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางอันก็จะเป็นแบบทำ damage แบบแรงๆไปเลยอาจจะมีเรื่องของ debuff อาจจะมีเรื่องของการ heal นะครับซึ่งจบ turn turn หนึ่งเนี่ยเราสามารถเลิกใช้อาวุธแปรธาตุได้หนึ่งรอบละกันนะฮะถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูเลยละกันนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบ auto ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่น แล้วก็มีในเรื่องของเนื้อเรื่องด้วยถ้าใครอยากจะเสพเนื้อเรื่อง แต่ส่วนตัวผมไม่ได้เสพนะ โอเค ซึ่ง gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเราสามารถดู turn ในเรื่องของมุมซ้ายได้นั่นเองนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น turn คร่าวๆนะครับผมโจมตีไปเรื่อยๆเนาะโอเค และการ์ดเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกการ์ดได้นะครับผมแต่มันจะมีเวลากำหนดนะ ถ้าเวลากำหนดแบบหมดไปก่อน มันก็จะเป็นการ random การ์ดให้เราเลยอัตโนมัตินะครับผมเห็นไหมมันก็เลือกการ์ดมา ซึ่งการ์ดตรงเนี้ยเราก็จะดองไว้นานๆก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะปล่อยเลยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งอย่างผมอยากจะปล่อยเลย ผมก็จะปล่อยไปเลยครับนี่ผมจะปล่อยไปเลยครับนี่ผมปล่อยเลย มันก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้เลยเห็นไหมคร่าวๆง่ายๆเลย แต่ถามว่าดองการ์ดไปเพื่ออะไรใช่ไหมก็ถ้าเรามีการ์ดตัวมันเองเยอะเท่าไหร่นะครับผมเลเวลการ์ดก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แต่ณตอนนี้การ์ดยังไม่ขึ้นไงเดี๋ยวเราก็รอไปก่อน โอเค ยังโชว์ให้ดูไม่ได้ครับ เพราะว่าการ์ดยังไม่ขึ้นมือ <laughs> อย่างที่บอกไปครับผมทุกๆที่จบ turn แต่ละ turn นะครับผมเราสามารถเลือกการ์ดอาวุธแปรธาตุได้หนึ่งรอบ และถ้าเราเลือกการ์ดที่เหมือนกันเนี่ยปะมันก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลที่ดีขึ้น และ damage การ์ดก็จะดีขึ้นไปอีก อ่า ประมาณนี้ มัวแต่แนะนำไม่ได้ดู gameplay ละสิ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม โอเค น่าจะเข้าใจเรื่องของอาวุธแปรธาตุแล้วแหละนะครับผม ไป เดี๋ยวขอ gameplay สักรอบแล้วกัน มา โจมตีกันไปก่อนครับ นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกอาวุธได้เลยเห็นปะอาวุธแปรธาตุลงมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น turn คร่าวๆนะครับ แต่ถ้าหลอดเต็มเนี่ยก็จะเป็นในการที่ใช้ ulti ได้นั่นเองนะครับผม และฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็จะมีเรื่องของ combo ในเรื่องของธาตุด้วย ถ้าเรากดใช้เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ธาตุไฟเห็นปะเหมือนเป็นการที่แบบเปลี่ยนแบบสถานที่ได้ อันนี้ผมบอกเลยว่าดีมาก แต่อันนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขในการปลดล็อกด้วยนั่นเองนะครับผม อ่า ก็ต้องรอกันต่อไป โอเค โดนโจมตีมาก่อนนะครับผม จิ้ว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 ถ้าสำหรับคนที่เกียจเล่นเราสามารถกด auto ได้เลยแหละครับผม โอเค โดนสับมาก่อนหนึ่งทีครับผม แล้วก็โจมตีไป แล้วก็เป็นการ skill ไปครับผม ปับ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 เห็นปะ skill สวยมากนะ น้องน่ารักมากอ่ะ เออ เนี่ยผมตบไปจบเกมครับผมโดนต่อยไปเตะไปนะฮะ โอ้โห เห็นไหมผม gameplay เกมนี้คือไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ เออ และทุกๆครั้งที่เราชนะบทแต่ละบทนะครับผมก็จะได้รับของมานะผมก็คือพวกตั๋วสุ่มนะครับผมเห็นไหมจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สามารถกดรับได้ละกันนะครับผม และเกมนี้ก็จะมีระบบกาชาด้วยเนี่ยนะครับ ที่เราบอกไปได้ตั๋วมาฟรีก็สามารถมาสุ่มได้ ซึ่งดูเราสามารถเลือกตัวละครที่เราหวังได้ด้วยนะ ผมบอกเลยว่าดีมากเกมเนี้ย แต่ต้องสุ่มให้ถึงที่กำหนดก่อนละกันก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งแหละถ้าจำไม่ผิดนะฮะ และตัวละครของเรานะครับผมก็สามารถดู rate drop ได้นะผมว่า rate drop จะประมาณที่เท่าไหร่นะฮะ เห็นปะมี rate drop บอกอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มให้ดูเลยละกันว่าเป็นยังไง ไปสิบครั้ง นี่ cutscene ประมาณนี้เลย กดไปเลยจ้ะ ไปครับหืมดูโอ้โหเป็นการแบบเลือกการ์ดนะครับผม ว่าแกจะได้ใครออกมา ยังไงซิ มีลุงหรือเปล่า ผมยังดูไม่ออกนะครับผมว่า เอ เอส อาร์ เป็นยังไง โอเคดูออกแล้ว แบบนี้คือไม่ได้ครับ เราน่าจะต้องกดข้ามไปเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีตัวละครที่เราอยากได้เลย แต่ตัวละคร R หรือ เอส อาร์ นี่คือเท่เหมือนกันนะ ผมบอกเลย เท่น่ารักหมดนะฮะ ไปเรากดต่อครับผม มาลุ้นซิว่าจะได้ เอส เอส อาร์ กับเขาบ้างหรือเปล่า เรา skip ไปเลยครับ เอส เอส อาร์ ออกมาแล้วครับผม ออกเป็น ดู cutscene ครับผมโคตรเท่ โอ้โห ซามูไรเก่า ห้าสิบ ปีผ่านไป โอ้โห โคเอรุนะครับผม นักซามูไรว่ะ เอาเรื่องอยู่นะครับผม เอาเรื่องถือว่าได้เรื่องเลย ถือว่าได้เรื่อง เอส เอส อาร์ ออกไวมากครับผม เป็นตัวละครแทงที่เราต้องการด้วย เพราะเรามีแทง เอส อาร์ อย่างเดียว ซึ่งสมมติถ้าเราได้ตัวละครใหม่มาแล้วเนี่ย ผมอยากจะเปลี่ยนตัวละครจากตัวนี้ใช่ไหม ผมก็เพียงแค่แทนที่ครับผม เห็นปะ เราก็สามารถกดลากตัวละครได้เลยนะครับผมไปแทนที่ปุ๊บ พอแทนที่เสร็จปั๊บนะครับผม วิธีการอัปเกรดเนี่ย จากตัวละครที่แล้วเนี่ย มันก็จะแทนมาให้กับเราเลยเห็นปะ ตัวละครที่แล้วเราเลเวลสิบเอ็ด มันก็จะเปลี่ยนไปเลเวลสิบเอ็ดให้เราเลย เราไม่ต้องมานั่งปั้นทีละตัวละครตัวละครตัวละครนะครับผม อันนี้คือดีมากสำหรับระบบเกมนี้ และสำหรับในการอัพเลเวลนะครับผมก็ใช้เพียงแค่ของปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีเลื่อนขั้นด้วย กดอัพไปเลย ปึ๊บ พึ่งพอเลื่อนขั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของค่า status พื้นฐานก็จะเพิ่มใช่ไหม แต่ไม่ได้แค่ status พื้นฐานเพิ่มอย่างเดียวครับผม มีนี่ด้วย พรสวรรค์เห็นปะ เมื่อตัวเองมีสถานะลด buff damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอันนี้เมื่อปล่อยพลังวาจาเพิ่มคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมเห็นปะ อันนี้ผมเลยรู้สึกว่าเกมนี้จะพิเศษกว่าเกมอื่นครับผม อันนี้ผมแนะนำเลยว่าควรทำ รวมถึงการอัปเกรดดาวนะฮะ จะทำให้เราปลดล็อก skill ต่างๆได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเราจะปั้นตัวละครอะไรก็ควรมีดาวที่เยอะๆไปเลยนั่นเองนะฮะ เออผมแนะนำนะ รวมถึงเกมนี้มี skin ด้วยครับผม นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่กดให้ดูเลยครับ เห็นปะ skin ของเขาคือแบบประมาณนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนภาพนะครับผม สอง ดี สาม ดี เนาะ ก็ว่ากันไป เห็นปะ เราสามารถดูได้ และนี่คือ skin แบบสวยจัด และ skin เยอะมากครับผม เราตัวน้องน้องตัวนี้นะฮะ โอ้โห และ skin นะครับผมก็จะมีเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่ม เอช พี ด้วยนั่นเองนะครับผม และเราสามารถส่องอันดับได้ด้วยนะว่าแต่ละคนเป็นยังไงไปแล้วนะครับผม ซับโนโรนะฮะ ปั้นโหดแค่ไหนเนาะ เห็นปะ เราสามารถกดมาส่องได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมของการพัฒนาตัวละครนะครับผม และอย่างต่อไปคือการอัปเกรดตัวละครนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการสวมใส่อุปกรณ์ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ การอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมเห็นปะเราสามารถกดอัปเกรดได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับผมตอนนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ผมก็สามารถใส่อุปกรณ์ด้วยการที่ใช้ตรงนี้ครับ ซึ่งแต้มตรงนี้เพียงแค่ลง dungeon เราก็สามารถได้รับแล้วนั่นเองนะฮะ และเราใส่อุปกรณ์อย่างเดียวไม่พอนะทุกคนเราต้องอัปเกรดตัวอุปกรณ์อีกต่างหาก ก็คือมันก็จะเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีฟ้าสีฟ้าเป็นสีฟ้าบวกหนึ่งเป็นสีฟ้าบวกสองแล้วก็เป็นสีม่วงอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากการที่หาอุปกรณ์ที่แบบตามด่านมาเป็นหาแบบพวกฟิล์มตรงนี้แทน เพื่อสามารถทำให้เรา ตีครับอุปกรณ์ได้ดีมากขึ้นละกันนะจ๊ะโอเคและพออย่างที่บอกไปเลยนะครับผมพอเราทำอุปกรณ์ได้แล้วเราก็สามารถอัปเกรดในเรื่องของอุปกรณ์ได้ด้วยจ้ะเห็นไหมเรากดอัปเกรดอุปกรณ์ได้เลย ประมาณนี้คร่าวๆครับ เลเวลก็จะเพิ่มพลังโจมตีก็จะเพิ่มไปและแต่ละอุปกรณ์นะผมความสามารถก็แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม def เพิ่ม เอช พี เพิ่ม def นะครับผมเห็นปะก็ประมาณนี้นะฮะและระบบกันก็จะมีด้วยระบบอัปเกรดก็จะมีด้วยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยที่อาจจะยังให้ชมดูไม่ได้ละกันนะครับโอเคอย่างเช่นผมอัดอัปเกรดทีเดียวไปเลยบึ้มประมาณนี้ครับผมไปตัดเพิ่มทีเดียวแบบจุกๆไปเลย โอเคซึ่งเกมนี้นะครับผมยังมีอีกมากมายที่รอเรามาทำอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมือใหม่กิจกรรมอีเวนต์นะตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าเกมนี้แจกหนักมากๆและภาพสวยมากๆนะครับผมก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้ผม Dragon Raja นะครับผมสำหรับ Re:Rise เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยถ้าอยากเห็นอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะจ๊ะแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.